อ่ะจะเอาอะไรก็เอา รีบๆเลือกนะ เสียเวลา เนี่ย อร่อยหมดเลยเลือกไปสิ ลีลาชักช้าอยู่ได้ แม่ค้าอันนี้ราคาเท่าไหร่หรอ อันนั้นน่ะ40 บาท
อุ๊ยทำไมแพงจังอ่ะ
เออ อย่างแพงเลย ถ้าแพงก็ไม่ต้องซื้อ ไปซื้อร้านอื่นเลยไป อ่ะ แล้วนี่จะเอาอะไรอีกล่ะ
แม่คะ อันนี้ขายยังไงเหรอ
อันนั้นนะลูกละ10 บาท
พอดีผมมีเงินแค่นี้ซื้อได้หรือเปล่าครับ
นี่ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อ
เจ๊เจ๊
อะไรอีก มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยขโมย เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยจับโจรหน่อย เฮ้ย ช่วยจับโจรหน่อย ใครก็ได้ ช่วยกันจับโจรหน่อย
ว่าจ้าแม่ค้าหน้าเชิดมากเลยเนาะ
เฮ้ยช่วยกันจับโจรหน่อย ช่วยกันจับโจรหน่อย เร็วช่วยกันจับโจร
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ นั่นนี่ มีเรื่องแน่เลย
เอองั้นเราตามไปดีกว่าปะ
เออ วันนี้อากาศร้อนจังเลยว่าเราจะไปไหนดีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนี่ยเราจัดการมัน
ช่วยจับโจรหน่อย ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยจับโจรหน่อยใครก็ได้ช่วยจับโจรหน่อยหยุด หยุดนะ ใครก็ได้ช่วยจับโจรหน่อย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใครก็ได้ช่วยจับโจรหน่อย เฮ้ยหยุดนะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
มีอะไรกันอ่ะ
ช่วยกันจับโจร
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไอเด็กขอทานนั่นหายไปไหนแล้วน่ะ
สงสัยไปทางนี้อ่ะป้าไปกัน
ไป อุ้ย
คุณลุงครับเป็นอะไรมากไหมครับ
อืมอย่ายุ่งนะ
เออผมขอโทษนะครับ งั้นผมให้ซาลาเปาลูกหนึ่งนะครับ
เออขอบใจนะไปละ
งั้นผมไม่กวนแล้วนะครับ
เฮ้ยเราเจอมันแล้วหยุดนะใครก็ได้ช่วยกันจับโจรหน่อยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกันจับโจรหน่อยหยุดเดี๋ยวนี้หยุด เฮ้ยหยุดนะหยุดนะใครก็ได้ช่วยกันจับโจรหน่อยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดนะ ใครก็ได้ช่วยกันจับโจรหน่อย คุณลุงครับช่วยด้วยครับคุณลุงครับช่วยด้วยครับ
เฮ้ยหยุดนะ
ฮะมีอะไรเหรอ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ยแกไม่ได้ไงเนี่ย
แกใช่ไหมที่เป็นคนบอกให้เด็กขอทานไปขโมยของร้านฉันอะ
อะไรฉันไม่ทำอะไรสักหน่อย
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
เฮ้ยทำอะไรกันนะเอาคุณทำอะไรกัน
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่แล้วโอ้ยช่วยด้วย
นั่นไงผู้ใหญ่บ้านเฮ้ย หยุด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  ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้
ค่อยๆนะคะ
โอ้ยโอ้ โอ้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 
อุ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ระวังนะคะ
ตกลงมีเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ๋อมีโจรอยู่ในบ้านค่ะ
ฮะไหนดูสิ ไหนมีเรื่องอะไรกันบอกหน่อยสิ
แม่คะอันนี้ขายยังไงเหรอ
นี่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อ
เจ๊เจ๊
อะไรอีกมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยขโมย
อืม
เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจละ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยใจเย็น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 เฮ้ยนั่นแหละเฮ้ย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 
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป้าไอ้เป้า
ไปพวกเราจัดการมาเลย
นี่แน่ขโมยของขโมยของ
มาจับมาเลย มาจับมันมานี่มา
เฮ้ยไป
มาปิดอีกหนึ่งคดีแล้วเรา